สวัสดีครับเสกสรรครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนมวยทุกท่านแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับพูดถึงความพร้อมครับศึกใหญ่ครั้งแรกที่จะได้ต่อยในศึก ONE Fight Night ครับ
ครับผม
ความพร้อมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับบังสันครับ
ครับ สำหรับไฟนี้ก็ร่างกายก็พร้อมโอเคครับแล้วก็สำหรับวันที่4นี่พร้อมเต็มที่แน่นอนอยากให้พี่น้องแฟนมวยรอติดตามครับ
ครับพูดถึงการเข้ามาต่อยในส่วนของตัวรายการใหญ่แบบนี้เนี่ยในส่วนของความรู้สึกหรือ feel ของทางบังสันมันรู้สึกตื่นเต้นแตกต่างจากที่เราต่อยมา 5-6 ไฟต์ใน ONE ลุมพินีไหมครับ
ครับก็ความตื่นเต้นก็ไม่ต่างกันครับก็สำหรับผมก็สบายๆครับก็เราก็ผ่านจุดๆนี้มาเยอะแล้วครับผม
พูดถึงเรามาทราบว่ามีการเปลี่ยนคู่ต่อสู้นี่ประมาณตอนไหนครับ
ก็ประมาณ1 อาทิตย์ครับผม
อ๋อรู้มาหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ครับก่อนหน้านี้รู้มา1 อาทิตย์ครับผม
อือฮึ
ก็ทาง ONE ก็แจ้งมาแล้วครับผม
ในระหว่างนี้พอรู้ว่าเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้เนี่ยการฟิตซ้อมหรือว่าการเตรียมตัวมันต้อง เปลี่ยนอะไรไปเยอะไหมครับ
ก็ ต้องเปลี่ยนเหมือนกันครับผม
ครับ
ครับก็การฟิตซ้อมการป้องกันตัวอย่างนี้ครับผมการเก็บอาวุธแล้วก็ดูเทปคู่ต่อสู้อะครับ
กับเบนนุยกับคู่ต่อสู้ที่เราตอนแรกที่จะเตรียมต่อยด้วยนะฮะมันต่างกันเยอะไหมครับ
ครับผม ก็ถือว่าต่างกันเยอะเหมือนกันครับ
ถ้าพูดถึงระดับความแข็งเนี่ยของคู่ต่อสู้อะระหว่าง ตัวที่เราประกบไว้ ตัวแรกนะฮะตัวแรกนะฮะ
ครับผมครับ
กับล่าสุดเนี่ยใครแข็งกว่าครับ
ผมว่าสูสีครับผม
อือฮึ
ผมว่าทั้งสองคนครับผมว่าเป็นนักมวยที่แบบ โอเคเลยแบบแข็งแกร่งเลยครับที่ว่าทางวันก็จัดหามาครับผม
ต้องบอกว่าชาวต่างชาติของ ONE นี่ไม่มีง่าย ไม่มีง่ายเลยสักคนนะครับผมแต่ว่าไฟต์นี้เนี่ยจะต้องต่อยตอนเช้า ปกติแล้วเคยต่อยเช้าขนาดนี้ไหมครับผม
ไม่เคยครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับผมที่ว่าชก ตอนเช้าครับผมแล้วต่อยมวยมา เกือบเป็นประมาณ20 กว่าปีครับนี่ครั้งนี้ครั้งแรกที่ว่าชกเช้าที่สุดเลยครับ
เรามีการปรับเปลี่ยนในเวลาในตารางการซ้อมยังไงบ้างหรือเปล่า
กัน
ครับผมก็ซ้อมตอนเช้าครับเน้นซ้อมตอนช่วงเช้าครับผม
อืมโอเค
แล้วไฟต์นี้การซ้อมครับยังคงซ้อมอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมไหม
ใช่ครับก็ซ้อมเก็บตัวอยู่ที่บ้านเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าก็มั่นใจครับว่า ร่างกาย สภาพสมบูรณ์แน่นอนครับก็พร้อมปะทะแน่นอนครับ
แล้วเรื่องของตัวน้ำหนักของเสกสรรยังคงต่อยที่เวทพิกัดนี้ มีการตึงหรือว่ามันเริ่มแบบทำยากขึ้นไหมหรือว่าสบายๆแล้ว
ก็น้ำหนัก140ก็ถือว่าโอเคครับผมสบายๆครับผม น้ำหนักนี้ถือว่า ถึงลดก็ลดไม่เยอะครับผม คุมแบบสบายๆทำกินสบายครับผม
อ๋อ โอเค
ย้อนกลับไปถามถึงคู่ต่อสู้ที่เราเจอกัน ในวันเสาร์เนี่ยนะเป็นยังไงนะเท่าที่เราดูเทปหรือว่าดูฟอร์มเขาแล้วเป็นไงครับเขามีจุดแข็งอะไรที่เรา ต้องระวังบ้าง
จุดแข็งของเขาครับผมเขาเป็นมวยที่ออกอาวุธหนักเหมือนกันครับผมก็อาวุธเขามีหลากหลายเหมือนกันครับเราก็ประมาทไม่ได้ครับผมก็ได้ดูการเทปการชกของเขาครับก็ แก้มาบ้างแล้วครับผมอาวุธของเขาครับผม
แล้วถ้าเกิดถามไปถึงว่าตัวเราเองเนี่ยถ้าพูดถึงในวันเสาร์เนี่ยเราพอจะทำนายหรือคาดการณ์ว่าเกมเนี่ยมันจบไงครับ
เกมครับผม คู่นี้ผมว่าต่างคนถ้าใครโดนแบบจังๆก็มีหล่นได้ครับก็คู่ต่อสู้เขาก็อาวุธหนักเหมือนกัน ของเราถ้าแบบเราโดนจังๆเขาก็หลับได้เหมือนกันแต่ว่าคู่นี้ ถ้าว่าไม่มีใครนอกใครถ้า ครบแบบ3ยกผมว่าสนุกดุเดือดแน่นอนครับ
ในชีวิตของบางสันเคยโดนน็อกในกี่ครั้งครับ
เคยโดนน็อกครั้งเดียวครับที่ว่าเจอกับน้องก้องไกลครับผมครั้งเดียวครับครั้งแรกในชีวิตเลยครับผม
แล้วคิดว่าไฟนี้เราจะ ได้โบนัสไหม
ก็ถ้าได้โบนัสก็ดีครับผมถ้าได้โบนัสก็เป็นเรื่องที่ดีครับผมก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ซึ่งมูลค่าของโบนัสนี่จะไม่เหมือนจาก ONE ลุมพินีนะฮะ
ใช่ใช่ครับผมก็
น่าจะเป็นประมาณ 1.7 ล้านไป
ถ้า ครับถ้าได้โบนัสไฟนี้ก็1,700,000ครับถือว่าเยอะมากครับผม
โอ้นี่เท่ากับว่าเราได้โบนัสจาก ONE ลุมพินีแบบโบนัสปกตินะประมาณ
ครับผม
4-5 ครั้งถึงจะได้โบนัส
ใช่ใช่ครับผม
รายการใหญ่ครั้งหนึ่งเลยนะ
ครับผม
ก็ครั้งนี้เนี่ยต่อย ONE Fight Night ก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่ศึกหนึ่งของ ONE เลยนะครับผมก็จะมีแฟนๆเนี่ยเรียกว่าคนดูแห่ดูกันทั่วโลกเลย มีความรู้สึกภาคภูมิใจมากแค่ไหนครับผมกับการที่ขึ้นมาแข่งขันในศึก ONE อย่างเงี้ยครับ ONE Championship อย่างเงี้ยครับ
ครับผมสำหรับผมก็รู้สึกดีใจมากครับก็ไม่คาดคิดว่าอายุของเรานี่ถือว่า34ย่าง35ครับเหมือนว่า มันบั้นปลายชีวิตของนักมวยแล้วครับก็นักมวยที่เลิกชกกับผมหลายคนเขาก็เลิกไปหมดแล้ว แต่ว่า ผมก็แบบดีใจครับก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ครับก็ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านครับขอบคุณ ลูกพี่สดสมัยแล้วก็พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองที่แบบคอยดูแลคอย support แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณ พี่จาตรีติดยอดธงแล้วก็ขอบคุณทีมงาน ONE ทุกท่านครับที่ว่าคอยแบบ support หารายการให้ผมตลอดผมดีใจมากครับที่ ได้มาอยู่จุดนี้ก็ไม่คาดคิดครับว่าตัวเองจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ชวนจะเลิกแล้วกลับมาต่อย
ใช่ครับผม
เป็นเศรษฐีไอ้นี่ด้วยเหตุนี้ป่ะถึงตัดทรงผมให้วันเนี่ย
ก็ ครับผมก็นี่ครับก็ตัดตรงผมวันไว้บนหัวเลยครับผมก็ อยากตอบแทน ขอบคุณวันครับที่ว่า ทำให้ผมมายืนอยู่ในจุดนี้ในจุดนี้ครับแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้แบบชีวิตครอบครัวของผมดีขึ้นเป็นอย่างมากๆครับผมก็ เลยตัดสินใจครับ ตัดทรงผมแบบโลโก้ ONE ไว้บนหัวเลยครับ
เดี๋ยวค่อยๆหันช้าๆหันกลับไปเรื่อยๆช้าๆ
ครับผม
อ่า
หน่อยช้าๆครับโอเคแล้วก็อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
ข้างเดียวครับผมครับผม
ข้างเดียวอ๋อ
ค่าตัดเท่าไหร่เท่าที
ครับ
ถามเลย
อ๋อมีส
อันนะครับ
ค่าตัดประมาณเท่าไหร่นะครับ
ปอนเซอร์อยู่แล้ว
ค่าตัดครับช่างเขาคิดแค่150ครับ
โอ้
ครับผม ไม่แพงครับผมร้านนี้ครับผม
อ๋อ 150
ร้านประจำครับผม
แล้วมีตังค์จ่ายเขาอ่ะ
อันนะครับ
โอเคบังครับพูดถึงในส่วนของตัวอายุเราก็บอกว่า34ย่าง35แล้วตอนนี้คิดว่าเราจะไปอีกได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับหมายถึงว่าต่อยไปอีกได้ประมาณสักกี่ปี
สำหรับผมนะครับ ถ้าร่างกายผมไหว ผมก็แบบชกไปเรื่อยๆครับผม ถ้าร่างกายผมไม่ไหว ผมก็รู้ตัวเองครับว่าเราสมควรเลิกแล้ว ตอนนี้ร่างกายผมก็ยังพอไปได้อยู่ ก็อยากสู้แล้วก็อยากเก็บเงินเยอะๆเพื่อแบบ ให้ครอบครัวครับผมเพราะ อยากเก็บเงินเยอะๆไว้ให้ลูกทั้งสองคนครับผม แล้วก็ให้พ่อแม่ครับผม ก็ ผมมาจุดๆนี้ได้ก็ ถือว่า
เกินฝัน
มันเยอะมากครับผม
อืมครับผม
คือเราไม่กำหนดอายุเรากำหนดสภาพตัวเราเอง
เราเห็น
ใช่ใช่ครับผม
เรารู้คือเราจะวัดตัวเราเองใช่ไหม
ครับผมถ้าผมก็จะเราคนเราเนี่ยครับก็จะรู้ว่าร่างกายเราไหวหรือไม่ไหวครับผม ถ้าร่างกายผมแบบ
ไม่ไหวก็บอกตรงๆ
ไหวผมก็ใช่ครับ ถ้าร่างกายไหวก็ผมจะชกไปเรื่อยๆ ส่วนถ้าร่างกายไม่ไหวเราก็รู้ตัวเอง ผมก็จะตัด
จะประกาศ
ใช่จะไปตัดแฝนนวมครับผม
โอเค
อีกนิดนึงครับบังครับพูดถึงตัวบังเองพูดถึงเรื่องชีวิตบั้นปลายคือชีวิตสุดท้ายของการต่อยมวยแล้วเป็นช่วงระยะสุดท้ายของเราแล้ว
เยี่ยม
ในเมื่อมันเป็น ระยะสุดท้ายหรือว่าช่วงสุดท้ายของการต่อยมวยของเราเราตั้งความหวังยังไงกับช่วงเวลานี้บ้าง
ตั้งความหวังครับ ผมก็ อยากแบบ ทำหน้าที่ ในสังเวียนนี่ครับ ONE ลุมพินีหรือว่า ONE แชมเปี้ยนชิพนี่ครับให้มันดีที่สุดครับผม ก็ส่วนอนาคตถ้า มันเป็นเรื่องที่ดี ผมก็ อยากมียิมเป็นของตัวเอง แล้วก็สอนชาวต่างชาติ แล้วก็พี่น้องแฟนมวย ที่บ้านเราครับผม
ถ้าถามแบบเจาะจงเฉพาะเลยอาทิเช่น บังอยากชิงแชมป์ไหมคือเป็นแชมป์ของ ONE แชมเปี้ยนชิพนะครับ
ครับผม
หรืออยากจะชกกับใครเป็นพิเศษ
ก็สำหรับผมก็ไม่มีอยากชกกับใครเป็นพิเศษก็อยู่ที่แบบโปรโมเตอร์ครับผม ก็สำหรับผมก็ทีมงาน ONE ตอนนี้ถ้าทีมงาน ONE ให้ผมชกกับใครนี่ผมก็ ชกได้หมดครับ ก็พร้อมสู้กับ นักมวยทุกคนครับผม
และกับการชิงแชมป์ล่ะครับ
การชิงแชมป์นี่ผมก็ยังสำหรับผมครับ ผมก็ อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับผมสำหรับผมจะได้ชิงหรือไม่ชิงผมได้หมดครับ เพราะว่าผมถือว่าผมมายืนอยู่ในจุดนี้นี่ มันสูงสุดแล้วสำหรับผมอะครับ
อ๋อเออ
ก็เป็นในเรื่องของการถ้ามีโอกาสได้ชิงแชมป์แน่นอนแล้วว่าเราต่อยมันรุ่น catchweight 140 ปอนด์ฉะนั้นมันก็คงจะเป็นปัญหาเรื่องของน้ำหนักเราจะไป 145 เลยอะไรแบบนั้นแล้วในส่วนตัวบังสันคิดว่าถ้าเกิดเราขึ้นไปเนี่ยมันพอจะเป็นไปได้ไหมครับหรือว่ามันจะแบบเสียเปรียบเปรียบน้ำหนักตรงนี้ไหมครับ
ครับผม สำหรับผมก็ ผมว่ามันน่าจะเป็นไปไม่ได้ครับผมถ้าเราขึ้นไปนี่ผมก็ต้องยอมรับก็ไปปะทะกับเขานี่เราสู้เขาไม่ได้แน่นอนครับร่างกายเราไม่ไหวแน่นอนครับเราก็รู้ตัวเองอยู่ครับผม
อืม
ลดลงมาก็ลำบาก
ใช่ครับผม
มันกึ่งกักกึ่ง
แต่
ครับผม
มาเลยกึ่งกลาง
จริงๆเหมือนอย่างรถถังหมายถึงว่ารถถังนี่ปัจจุบันก็น่าจะตัวเหมือนน้ำหนักตัวเองก็น่าจะใหญ่กว่าบางสันเนาะแต่ว่าเขาอาจจะมีเรื่องของวิสาหการกีฬาตัวเนี้ยผมว่า บางน่าจะทำได้หรือเปล่าลดลงมาเลย135โดยที่แบบว่าเขา ไม่ได้เสีย พลังงานมากอะไรเงี้ยครับ
สำหรับ135ครับ สำหรับผมว่า มันยากแล้วครับผมเพราะว่า
อืม
อายุเราก็มันก็เยอะแล้วครับผม
ครับอืม
จะให้แบบรีบลงไปเยอะ บางทีไปชกเหมือนมันไปชกอย่างนี้ทำให้แบบร่างกายเราแบบห่อเหี่ยวอย่างนี้ครับผม
อืม อ่า อืม
มันจะผิดฟอร์มใช่ไหม
แต่มัน
ใช่ใช่ครับผม
ขึ้นรถได้อาจจะชกไม่ได้ไอ้นั่น
อ่า
อ่าใช่ครับผม
แล้วมันจะเสีย ขนาดเรา
ถ้างั้นครั้งสุดท้ายที่บังเคยต่อยในพิกัด135ปอนด์ นานยังครับ
โอ้หลายปีมากครับผม
หมายถึง
ผมว่า
อ๋อ
ก่อน
ใช่ใช่ครับหลายปีมากแล้วครับผม
ครั้งสุดท้ายก่อนโควิดไหม
อ่า
ก่อนโควิดมาหลายปีเลยครับผม
โอ
โหหลายปี
ที่รา
้
ใช่ใช่ครับผม
ชดำเนิน
อ๋อ
อ๋อ
นี่ไม่ต่อ135มานี่หลายปีมากครับผม
อ๋อเจอกับใครครั้งสุดท้ายจำได้ไหมครับ
จำไม่ได้ครับผมครับ
อ๋อจำไม่ได้นะหลายปีแล้วเนาะอ่าครับผม
<laughs> เยอะเกินครับผม
ไม่พวกแบบชิงพวกล่ามเนินอะไรเงี้ย
อ่า
ในไฟท์ที่
เออ
รู้สึก
จำไม่ได้
จะต่อยกับน้องรถถังครับ 135ที่ว่า
อืมใช่ใช่ใช่ไฟ
ไฟท์เดือดเนี่ยนะ
จะไม่ที่จังหวัดสงขลาครับผม
สุดท้าย อ
อ๋อต่อย
ใช่ใช่ครับจังหวัดสงขลามันผ่านมาหลายปีมากครับผม
่า อืมอืม ครับครับแล้วก็รถถังก็บอกว่าไม่ขอต่อยอีกแล้วเพราะเป็นไอดอล
ครับผม
เป็นไอดอลของเสกอยากถามหน่อยครับว่าไอดอลของเสกสรรเนี่ยเป็นใครครับ
ไอ้ต้นของผมก็พี่บัวขาวบัญชาเมฆครับผม
โอ
อ๋อบัว้ขาวนี่หลายคนเลย
อืมอืมครับผมนั่นเขายัง40เลยนะ
ใช่ครับพี่เขาดูในร่างกายแบบดีมากครับผมอายุ40แล้วร่างกายเขายังสุดยอดยังเป๊ะครับผม
อ่ายัง40 ยังต่อยได้อยู่เลยนะ อืม
พูดถึงครับผมว่าพี่เสกสรรก็เป็นแรงบันดาลใจของ นักมวยเก่าๆหลายๆคนครับผมที่เห็นพี่เสกสรรต่อยแล้วเขาก็อยากจะมาต่อย ONE บ้างพี่รู้สึกไงบ้างครับผม
ก็ รู้สึกดีใจครับที่ว่าเราเหมือนว่าเราเป็นแบบแรงผลักดันแรงผลักดันให้แบบรุ่นน้องๆหรือว่านักมวยแบบที่ว่าเขาแบบ เลิกมวยไปแล้ว นักมวยรุ่นเก่าๆที่ก็เขาเลิกมวยไปแล้วก็เขาเห็นแบบเราชกONE ลุมพินีแล้วก็เหมือนได้ค่าตอบแทนที่ดีได้เงินโบนัสที่ดีครับแล้วก็เขาอยากมาแบบกลับมาชก อีกครั้งอย่างนี้ก็รู้สึกดีใจครับผม
งั้นผมขอถามนอกเรื่องนิดนึงตอนนี้มันเป็นกระแสอยู่อะเกี่ยวกับ
ก็
อืมอืมอืม
เรื่องมวยห้ายกอะนะ
อืม
ครับผม
จะให้คะแนนจะโชว์คะแนนเหรอว่างั้นเถอะ
ครับผม
เป็นไงบางสันคิดว่าไงมั่ง
สำหรับผมว่าผมไอ้นี่ผมขอไม่ออกความเห็นดีกว่าครับผม ครับผมครับ
มีสองฝั่ง
ไม่เรียกดราม่าไม่เรียกดราม่า
ใช่ใช่ครับผม
มีสองฝั่ง
โอเคโอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายครับอยากให้เสกสรรครับฝากถึงแฟนๆครับเช้าวันเสาร์ที่
สี่
4 ครับพฤศจิกายนครับเชิญชวนแฟนๆมารับชมนิดนึงครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเสกสรร อ.ฝันเมืองครับก็วันเสาร์ที่4พฤศจิกายนนี้ครับก็เจอกันที่สนามมวย ลุมพินีนะครับก็ในศึก ONE Fight Night ครับผมก็อยากเชิญชวนพี่น้องแฟนมวย เข้ามารับชมแล้วก็ที่สนามกันเยอะๆส่วนพี่น้องแฟนมวยมาไม่ได้ก็สามารถเปิด ช่อง 7 HD ครับกดหมายเลข 35 เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปก็ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยว่าผมสัญญาจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ชกให้สนุกเพื่อพี่น้องแฟนมวยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
คัรับ
บ
โบนัสนะขอให้ได้โบนัสนะ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ